ครับงานนี้เป็นงานท่อที่ 26 นะครับ ลักษณะงานจะเป็นขนาดท่อที่มี เส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากันนะครับหรือท่อขนาดเท่ากันครับ งานต่อไปก็จะเป็น ขนาดท่อที่ต่างกันนะครับ สำหรับงานนี้ เราจะมาเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนว่า งานท่อตัว Y นี่คือหลักการนะครับ จะเอียงกี่องศา สามารถใช้หลักการนี้ไปปรับใช้ได้หมดนะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น 45 องศา ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือระยะนี้นะครับ เริ่มแรกที่ เราต้องวาดรูป ขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ให้ดูเส้นตั้งฉากและเส้นแนวนอนให้ได้ฉากกันนะครับ สำหรับด้านนี้ก็เหมือนกันแต่ละเส้นจะต้อง ตัดฉากกัน เมื่อเราร่างรูปคร่าวๆแล้ว ให้เราขีดเส้นครับนี่เราจะมาเริ่มตรงที่ท่อด้านตั้ง ขีดเส้นขนานมา เริ่มแรกที่จุดตัด และจุด ความสูงของตัวท่อจริง เราวาดรูปวงกลม ในที่นี้วาดเพียงแค่ครึ่งวงกลมนะครับเพื่อให้เข้ากับหน้ากระดาษ วงกลมก็แบ่ง12ส่วนหรือระยะ K แต่ละเส้นกำหนดสีไว้เพื่อการเข้าใจง่าย ขีดเส้นที่1ตั้งฉาก เส้นแบ่งที่2ตั้งฉากครับทุกเส้นตั้งฉาก แต่ละเส้น จะมีเส้นเชื่อมต่องานครับแต่ละเส้นจะมา บรรจบกับเส้นแบ่งของงาน เมื่อเป็นเส้นไปชนตรงไหนให้ขีด ลักษณะทำมุมฉาก หรือเส้นแนวนอน สำหรับด้านนี้ ก็ให้วัดตามความสูงของท่อ ความยาวส่วนทั้งหมด ก็คือระยะ K หรือระยะเส้นแบ่ง ของแต่ละเส้น ผมจะเขียน0ถึง6 6ถึง0ทั้งหมดจะเป็น12ส่วน แต่ด้านนี้เขียนเพียงแค่ครึ่งวงกลมเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ อันนี้เราจะมาเริ่มกันเส้นที่ 6 เส้นที่ 6 เมื่อมาชนกับ เส้นจุดแบ่งของงาน ขีดเส้นขนาน มาตัดกับเส้นที่ 6 ในแนวตั้งครับ ให้ทำเครื่องหมายไว้ ด้านนี้ก็ลากจากเส้นบน เนื่องจากเส้นที่ 6 คือเป็นเส้นเดียวกันนะครับ จากนั้น เรามาดูเส้นที่ 5 เส้นที่ 5 ก็มี 2 จุด จุดล่างและจุดบน เส้นที่ 5 ลากออกมา ทำมุมฉาก เมื่อมาตัดกับเส้นแบ่งที่ 5 ให้ทำเครื่องหมายไว้ 2 จุดนะครับ เส้นที่ 5 ด้านล่างก็มี ก็ทำจุดไว้ตรง เส้นที่ 5 เหมือนกัน ครับ ด้านนี้ก็ 5 ครับ และเส้นที่ 4 ก็มี 2 จุด เส้นที่ 3 ก็มี 2 จุดครับ เนื่องจากเป็นด้านตรงข้ามกัน ส่วนที่เหลือไม่มีจุดตัดของเส้นแบ่งงาน เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนนะครับ เอาเฉพาะที่ตรงที่มีจุดตัดแล้วให้ร่างเส้น โยงถึงกัน รูปภาพก็จะออกมาลักษณะนี้ เมื่อเราตัดตรงนี้ออกแล้วม้วนมาบรรจบกัน ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาทำด้านบน ด้านบนให้วัด ขนาดของท่อ ด้านเอียง 45 องศา ใช้เส้นนี้เป็นเส้นหลัก เส้นนี้จะกลายเป็นเส้นขนานนะครับ แต่ละเส้น จะต้องทำมุมฉาก และใช้ส่วนแบ่ง มาวัด ทำเครื่องหมายครับทั้ง 12 จุด จากนั้นให้ขีดเส้น ตรงนะครับของแต่ละเส้นงาน ภาพก็จะออกมาลักษณะนี้ เรามาเริ่มที่ เส้นล่างสุด เส้นล่างสุดคือเส้นที่3หรือเส้นสีเขียวครับ3ก็จะมาตัดกับเส้นที่3ให้ทำเครื่องหมายไว้นะครับ เส้นที่4เส้นที่4ก็ให้ทำเครื่องหมายตรงเส้นที่4เส้นที่5ทำเครื่องหมายตามเส้นที่ตัดกันไว้นะครับเส้นที่6เส้นที่2ลากเส้นตรงมา เราเริ่มขีดจากเส้นจุดตัดของเส้นแบ่งงาน ครับมุมฉาก ผ่านเส้น แนวตั้งที่2ทำเครื่องหมายครับสองข้าง แล้วก็เส้นที่1ก็เหมือนกัน ล่างเส้นลักษณะเดียวกัน มาตัดกับเส้นที่1ทำเครื่องหมายไว้นะครับ และเส้นที่0 0ก็คือจุดที่0และ0จากนั้นให้ร่างเส้น โค้งตามลักษณะของรอยจุดให้ สัมพันธ์กันนะครับ เส้นก็จะออกมาลักษณะตามนี้ จากนั้น ให้เราตัด ชิ้นงานทั้งหมด แล้วม้วนมาบรรจบกันให้ศูนย์ชนกับศูนย์ครับ ก็จะได้เป็นส่วนของตัวนี้นะครับ เมื่อนำมาประกอบกันก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อเราร่างงานเสร็จงานทั้งหมดก็จะออกมาตามลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูแต่ละเส้นครับ จุดแยกระหว่างเส้น ที่จุดแบ่งของงาน ครับ เส้นนี้ก็ต้องทำมุมฉากกับเส้นนี้นะครับ ด้านนี้ก็ทำมุมฉากกับด้านนี้ พยายามร่างทีละด้านนะครับ ทีละส่วน ถ้าทำพร้อมกันทีเดียวสองส่วนบางทีเส้นจะสับสนนะครับงานจะผิดพลาดได้ครับ สำหรับงานต่อไป เป็น3ทางตัว Y แต่ขนาดของท่อไม่เท่ากัน ครับ ก็จะมีการ ลากเส้นที่ต่างกันออกไป สำหรับใครมีข้อแนะนำก็ เขียนคอมเมนต์ลงมาได้นะครับ รับฟังทุกข้อเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ